นี่เป็นการจ่ายเงินเดือนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็น เจ้านายใช้ทองจ่ายค่าจ้างให้พนักงาน ทุกคนได้เตรียมของมาก่อน ขวดเล็กสำหรับเก็บทองไว้ เจ้านายมองเครื่องชั่งอย่างระมัดระวัง จากนั้นดูดมุดที่บันทึกไว้ ชั่งน้ำหนักทองคำและจ่ายเงินเดือน คนงานเอาขวดเล็กไปเอาทอง คราวนี้เป็นตาของชายเสื้อแดง วิ่งมาอย่างสนุกสนานเมื่อได้ยินเรียกชื่อตัวเอง เขาก็รับเงินเดือนอย่างมีความสุข ยกขอยกขึ้นแล้วมองไปมองมาใบหน้ามีความสุขมาก ดีใจมากที่เห็นฝุ่นทองในขวด เพราะที่นี่คือที่เขาไปเพื่อเติมความพอราดนา นี่เป็นเดือนแรกที่เขาได้รับเงินเดือน จากนั้นเจ้านายก็ปิดสมุดจด ทุกคนได้รับทองและกลับบ้าน แต่มีเพียงคนงานคนหนึ่งเท่านั้นที่ยืนอยู่เพราะเขาไม่ได้รับเงินเดือน เจ้าของและคนอื่นๆดูเหมือนจะไม่สนใจเขา ทำความสะอาดและกลับบ้าน เขาทนไม่ไหวแล้ววิ่งไปหาเจ้านาย เขาถามด้วยความโกรธว่าทำไมเขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้รับทอง จากนั้นเจ้านายถามอย่างเย็นชาว่าคุหาทองไปเท่าไหร่ในเดือนที่ผ่านมา เมื่อเขาตอบเสร็จ เจ้านายก็ให้เอาทองให้เขาเยอะมาก และถามว่าทำไมถึงจ่ายให้เขาแบบนั้น เขาไม่พูดอะไรและเดินออกไป พี่ชายคนนี้เป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานเมื่อเดือนที่แล้ว สถานที่แห่งนี้มีคนจำนวนมากที่จ้างคนมาขุดทอง ในปีนั้นนักธรณีวิทยาพบว่าแม่น้ำสายนี้มีทองจำนวนมาก อากาศชื้นและร้อนในฤดูแล้ง น้ำในแม่น้ำตื้นจึงหาทองได้ง่าย ขอแค่ก่อนถึงฤดูฝน หาทองเพียงพอในแม่น้ำนี้ มันคือของขวัญที่ล้ำค่าของธรรมชาติ พอไปถึงเขาก็ทนทุกข์มาก ระหว่างรอสัมภาษณ์ ได้พบกับชายชุดแดง คนลดและเจ้าเล่ห์มาก มองดูเสื้อสีขาวบริสุทธิ์ของเขาดูเหมือนเขาไม่มีประสบการณ์ ดังนั้นจงชายเสื้อแดงไปทำก่อนเขาเพื่อจะเขาให้เรียนรู้ เขาโกหกว่าเขามีประสบการณ์ร่อนทองในแม่น้ำอีกสายหนึ่ง แล้วหยิบบุหรี่ออกมามอบให้ผู้สัมภาษณ์ เขาจ้องมองมาชายเสื้อแดง ชายชราลังเลแล้วโยนทิ้งมาอีกฝั่งหนึ่งแผนไม่เสร็จสมบูรณ์ เขาดูถูกผู้ชายคนนี้ ถือว่าตัวเขาเองหยิ่งเกินไป ใช้ความสามารถของตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองพึ่งพาบุหรี่ ชายชราเดินเข้ามาหาพวกเขาและพูดคุยเกี่ยวกับกฎ คนที่มาใหม่จะทำงาน2 สัปดาห์โดยไม่ได้รับเงินเดือน ถัดมาคือสัปดาห์ถัดไป พวกเขาจะได้รับเงินเดือนเป็นทอง จากนั้นพวกเขาสามารถเก็บผงทองไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อแลกเป็นเงินสด ค่าจ้างมาตรฐานคือ2 กรัมสำหรับคนงานขุด และ3 กรัมสำหรับคนงานร่อนทอง คนเสื้อแดงได้รับเข้าทำงาน เรามีประสบการณ์งานนี้ พวกเราจะให้คุณทำงาน ได้ทำงานโดยไม่ต้องเสียเวลาฝึกทำ เขาดีใจเอาเสื้อผ้าและสอเสือเดินออกไป ขอบคุณผู้จัดการ ฉันจะพยายามเต็มที่ จากนั้นมีอีกคนหนึ่งที่ได้เลือก คนอื่นๆก็ออกไปทำงานอย่างรวดเร็ว ตอนนี้มีเพียง3 คนที่ยืนอยู่ที่นั่น เขาบอกว่าไม่รับคนอีกแล้ว เมื่อได้รับข่าวนี้ ชายเสื้อขาวก็เสียใจและผิดหวังมาก พอผู้จัดการให้โอกาสอีกครั้ง ฉันสามารถทำ ฉันก็สามารถทำได้ ชายชราเอาทอไรผสมกับทองเพื่อทดสอบพวกเขา ใครทำได้เสร็จก่อนและแม่นยำจะได้รับเข้ามาทำงาน เอาทองออกจากทรายใส่เข้าไปในชาม หลังจากได้ยินแม่วอสองคนที่อยู่ข้างๆเขาก็เริ่มเลือกทองคำทันที แต่เขายืนนิ่งและมองดูสองคนนั้น แล้วก็หยิบชาม เททองคำที่มีทรายเข้าไปในชามนำกาน้ำเทน้ำลงในถ้วยทองคำเขย่าอย่างเบาๆ ทรายสีดำจมลงอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเขาก็กรองทรายและทองสำเร็จ หลังจากการกระทำนั้น เขาได้รับเข้ามาทำงาน หลังจากได้รับมอบหมายให้อยู่ในหอพัก เขาได้พบกับคนชุดแดงในตอนเช้าซึ่งพวกเขาจะอยู่ห้องเดียวกัน เมื่อเห็นชายเสือแดงใส่รองเท้าเก่าแล้ว เขาก็แปลกใจ คนนั้นคิดว่าเวลาทำงานไม่ควรใส่รองเท้าสวย รอจนรองเท้าขาดหมดเขาจะซื้ออีกคู่ใหม่มาใช้ หลังจากได้ยินเสือแดงพูดแบบนั้น เขาก็หยิบรองเท้ายางคู่หนึ่งมาให้รูมเมทของเขา การร่อนทองในสภาพแวดล้อมที่ชื้นเช่นนี้ไม่ดี ถ้าคุณไม่ดูแลเท้าของคุณ เท้าของคุณจะพังแน่นอน ชายเสื้อมีความสุขมากเมื่อได้ใส่รองเท้ายางคู่ใหม่ที่เพิ่นให้ รอฉันได้เงินเดือน ฉันจะซื้อให้คุณคู่หนึ่ง เขาบอกว่าไม่เอกต้อง เพราะเขามีรองเท้าเยอะแล้ว และไม่ต้องแต่งตัวดี แล้วสงสัยว่าทำไมเขาถึงพกยามาเยอะแบบนี้ เพื่อเตรียมตัวไปทำงานนอกบ้าน ปวดหัวจากการไปตากแดดหรือปวดท้องจากการกิน ไม่มีหมอแล้วจะไปหาที่ไหน คุณนี้เตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะ จากนั้นมีอีกคนหนึ่งเข้ามา และโยนเสื้อผ้าของชายเสื้อแดงลงบนพื้น เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงโยนทิ้งเสื้อผ้าของฉันลงกับพื้น พ่อแม่ของคุณไม่สอนคุณสุภาพเป็นยังไงหรอ